สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่มีเมนูเด็ดจาก เจ้าลูกฟักแม้วพี่มิกขอเองเลยนะคะ เป็นคนซื้อมาเองด้วยนะนี่ ลูกมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหมดฤดูเก็บเกี่ยวของมันแล้ว นี่คือเก็บแบบว่า เก็บมาไว้ เป็น 2-3 เดือนแล้วนะคะ แต่ทำไงได้อะมันไม่มีให้เลือกเนาะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะปลูกนะปีนี้นะคะ เคยปลูกแล้วอะแต่ว่ามันตายนะคะ เพราะว่ามันไม่โดนแดด ดูสิเอาออกเยอะเลย ใช้มีดสับดีกว่านะคะ เพราะว่าขูดเนี่ยเส้นมันบางไป มันเล็กไปหน่อย หมักหมูเตรียมย่างนะคะซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือ พริกไทย ต้มตีนไก่ไว้นะคะ ไก่นิ่มแล้ว เว้ยเว้ยเว้ย <laughs> หล่นเองเลยนะนี่ หมูจะสุกแล้วนะคะ หุงข้าวเหนียวห้ามลืมเด็ดขาด พากันโอ้น้องน้อยของบ้าน ให้มาม่าโอ้มั้ง
Buttala giù quella zampina.
Che vuole fare?
Rivolto al picchiato.
Poverino Gino.
Già che le tira fuori lui, eh? Se le tira anche in casa, no. No.
Tieni, pranzettino. มาแล้ว เกือบลืมนะคะ คั่วข้าวคั่ว เขาไม่ว่างกันเปล่าอะแม่ทำกับข้าวพี่หวานเรียน
Che
วันนี้วันตุ๊บป่องไม่มีใครเล่นด้วย ต้นหอมผักชีนะคะ เว้ยกระเด็นกระดอน <laughs> ฟ่อนใหญ่ จะหั่นให้มันทีเดียว
ลองรีบมาก็ได้เดี๋ยวหั่นนิ้วตัวเอง
นิ้วแม่อร่อยนะ
อุ้ย
เคยกินยัง
เค็มมากเลย
เฮ้ย อร่อย แม่อร่อยทั้งตัว
มองมองเลย
อ้าวเหรอ
เราจะไม่เคยถือนิ้วตัวเองนี่เราอะ
เพื่อนเล่นเหรอเนี่ยฮะเพื่อนเล่นเหรอเนี่ย
เฮ้ยเราทำไรเราอะ
หั่นหมูอยู่เว้ยเพื่อน เพื่อนหิวยังวะ
อยู่แล้วอะ
เหรอ รอไปก่อนนะ หมูพร้อมแล้วคราวนี้ก็มาปรุง พริกป่นใส่เข้าไป น้ำตาลอ้อยนะคะนัว หวานน้อย มะนาว น้ำปลา ข้าวคั่วของเรา
Che fa spice salata?
ใช่ ลาบหมูที่รัก สีเขียวมะ
ลาบหมู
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 ลาบพี่มิก พี่มิกเป็นหมู
<laughs>
<laughs> ชิมแล้วต้องใส่พริกจะได้แซ่บๆ <laughs> สะระแหน่กับหอมแดงนะคะ ต้นหอมผักชี ครกนี้ของพี่มิก น้ำตาลอ้อยนะคะ ใส่หน่อยนึง เอ้ย กระเด็นออกนอกครกเลย น้ำปลาร้านะคะ ที่กุ๊กไก่ต้มแช่ตู้เย็นเอาไว้ Tieni. Devo aggiungere qualcosa. Salsa di pesce?
Un cappellino.
Lo sai perché?
E basta, eh.
Sì, ok. Non l'ho messo ancora perché ho messo ปลาร้า basta.
Ma infatti un pochino salatina, però un po' di salsa di pesce mi ci vuole. Poi è perfetta.
มาดูนี่ของแม่พิเศษมากดูซะก่อนนะคะ
โอ้ที่ชอบมาก
โอ้ย
Chiaro.
โดนเลย
Te la picchiavano un occhio.
เออ
ตรีนกระไร ตรีนอีแม่เอง หวานปั้นข้าวเหนียวใส่ถุงแบบป้าเปล่า
ไม่
กินสะดวกนะ
ไม่
ไม่ติดมือด้วย
ไม่รักข้าวเหนียว
ไม่กินเหรอ
ข้าวเหนียวต้องกินกับหมูปิ้งเท่านั้นครับ
ไม่จริงอ่ะ ไอหมูฝอยหมูหวานหวานก็ชอบกินกับข้าวเหนียว
เมื่อก่อนตอนนี้ไม่รู้จะชอบไหมแต่หมูปิ้งนี่คือ forever ครับ
Forever
ใช่
ออกเสียงให้มันถูกต้องเลย
forever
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 Forever. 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 Forever.
เฮ้ยเราต้องออกเสียงมันถูกต้องแม่เคยโดนคุณผู้ชมว่าออกเสียงลูกพีชไม่ถูกต้อง
Peachy.
พีชูพีชู
Pikachu.
เอาให้ฟังหน่อย เดี๋ยวน้ำลายกระเด็นใส่ตีนไก่
แย่ของแม่
ใช่ แง่ของแม่คุยน้ำลายเราตัวเองได้เลย
For forever. Forever.
Forever and ever, forever and ever.
เมาข้าวเหนียวเมาข้าวเหนียวกินเนี่ย
Ma quando mi brucia? Questo
ป๊าป๊าเมาข้าวเหนียวแล้วเว้ย
Forever.
นี่ส้มตำอีแม่ มื้ออร่อยของเราพร้อมแล้ว นี่ไก่อบในกระทะที่ทำนะคะ นี่ส้มตำของกุ๊กไก่ อันนี้ตำไทยของน้ำหวาน ลาบหมูชามใหญ่ของเราไม่ต้องไปแบ่งใส่จาน กินทั้งแบบนี้เลย นี่ส้มตำของพี่มิกนะคะ ใส่ปลาร้าอย่างเดียว และนั่นนางเตรียมข้าวเหนียวปั้นใส่ถุงไว้แล้ว โอ้โห เตรียมปลดเข็มขัดแล้วครับ
Mi preparo, ma
ที่รักดูดิที่รักดูดู
Poi ci ho messo dei zampini.
ใช่
E ci
อร่อยอ่ะ
Buon appetito.
ซอสเอาจะซอส
อันนี้มันคือไม่ใช่มะละกอใช่ไหม
มันคือฟักแม้ว
Vediamo un coscino, eh.
เอาอะไรลูกวันนี้ มาถูมาม่าหนูจะเอาอะไรอะอู้ถูใหญ่เลย มาม่ากินมื้อกลางวันก่อนนะคะ หมาน้อย
E quello è molto più simile, secondo me ci sta anche bene perché è croccante.
วันนี้หายแล้วแต่ก็ยังให้ใช่อยู่นะบางที
เมียวโอ้ดูน่ารัก
อ่อน ถูขาตั้งกล้องได้เดี๋ยวล้มเป็นพอเนาะ เดี๋ยวล้มกล้องมากเนาะ
แซ่บมากค่ะทุกคนแซ่บมาก
ป้าไอไม่ค่อยได้ยินนะมีเอาใหม่
แซ่บมากค่ะทุกคน แซ่บมากแบบ
ขำ
มีเต็ม10ให้1,000เลยเยอะกว่านั้นด้วย เดี๋ยวมันจะดูโอเวอร์ไปเพราะมันอร่อยมาก
จริงเหรออร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่มันเผ็ดมันเค็มแบบพอดีมันไม่เค็มโดดแล้วก็มันหวานมันเปรี้ยวด้วย เพราะฉะนั้นอร่อย
เผ็ดมากไหมพี่
Pizzo. Ma ci vuole, se no, che sono fame.
ขาดเปรี้ยวไปนิดนึงสำหรับลูก ถูกต้องไหม
ใช่
แม่รู้จักลูกดี
แต่นิดนึงจริงๆนะ
นิดเดียว
โอเคแล้วแหละ
ลาบหมูนะผมว่ารสนี้เลย เผ็ดเกินไปปะ ลาบหมู
ดีค่ะพอดี
ลาคุณผู้ชมไปดีกว่าแม่อยากดูละครมากแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ